สังเขปปัญหากฎหมายในคดีชั้นสิบสี่ คดีชั้นสิบสี่ปัจจุบันพัฒนาไปรวดเร็วมากทั้งทางลึกและทางกว้าง มีเงื่อนไขทางกฎหมายเป็นกรอบกำหนดความเป็นไปของคดีอย่างสำคัญ ความเข้าใจในภาพรวมทางกฎหมายจึงจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านผู้สนใจ ดังผมจะขอรวบรวมและสังเคราะห์มานำเสนอในทำนองถามตอบไปโดยลำดับเป็นสี่ข้อด้วยกันดังนี้ ปัญหาที่หนึ่งผู้ต้องขังป่วยกฎหมายกำหนดการจัดการไว้อย่างไร ถาม ตกลงกูรูทางกฎหมายทั้งหลายตกลงกันได้หรือยังครับว่ากฎหมายไทยให้ใครมีอำนาจส่งนักโทษป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาล ตอบ มันมีกฎหมายสองฉบับผูกพันเกี่ยวข้องอยู่ครับคือกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาวิอาญามาตราสองร้อยสี่สิบหก กำหนดให้ศาลเป็นผู้สั่งและไม่ให้ถือเวลารักษาตัวนี้เป็นการคุมขังตามหมายศาล อีกฉบับคือกฎหมายราชทัณฑ์มาตราห้าสิบห้า กำหนดให้ผู้บัญชาการเรือนจำเป็นผู้อนุญาตและให้ถือว่าการรักษาตัวนี้เป็นการคุมขัง ซึ่งถ้าเราใช้กฎหมายฉบับใดผลบังคับก็จะต่างกันคนละเรื่องเลย ถาม ถ้าใช้วิอาญาผลจะเป็นอย่างไร ตอบ ทักษิณก็ต้องกลับไปติดคุกใหม่ทันทีหนึ่งปีเลย เพราะทุกวันนี้ยังไม่นอนในคุกเลย จะป่วยจริงหรือไม่ก็ไม่สำคัญเนื่องจากกฎหมายบอกว่าจะเอาเวลานอนโรงพยาบาลมานับเป็นการคุมขังไม่ได้ ถาม ถ้าใช้กฎหมายราชทัณฑ์ผลจะเป็นอย่างไร ตอบ ก็ต้องดูว่าป่วยทิพย์หรือป่วยจริง ถ้าป่วยทิพย์ก็จะนับเอาเวลาอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลาคุมขังไม่ได้ ต้องเอาตัวไปขังจริงให้ครบหนึ่งปี ผลต่างระหว่างใช้วิอาญาหรือกฎหมายราชทัณฑ์จึงมีอยู่ตรงที่การไต่สวนของศาลว่าจะต้องครอบคลุมถึงปัญหาป่วยทิพย์หรือไม่เท่านั้น ถาม แล้ววันนี้พอจะคลี่คลายได้แล้วหรือยังครับว่าจะใช้ฉบับไหน ตอบ มีความเห็นโต้แย้งกันอยู่ไม่น้อยครับ แต่มาวันนี้ผมว่าความเห็นล่าสุดนี้น่าจะถูกต้อง คือเขาชี้ว่ามาตราสองร้อยสี่สิบหกวิอาญาเป็นเรื่องศาลสั่งก่อนเข้าคุก เนื่องจากพบว่าจำเลยวิกลจริตตั้งครรภ์หรือเป็นแม่ลูกอ่อนต้องให้นมลูกหรือป่วยหนักนอน ไอ ซี ยู ตรงนี้ต้องให้ศาลสั่งทุเลาการบังคับคดี แต่ถ้าติดคุกไปแล้วถึงพบว่าป่วยต้องส่งโรงพยาบาล ตรงนั้นถึงจะเป็นอำนาจราชทัณฑ์ตามมาตราห้าสิบห้าที่ไม่ต้องขอศาล ถาม อาจารย์เคยเห็นต่างแล้วกลับมายอมยกให้ความเห็นนี้ถูกต้องเพราะอะไรครับ ตอบ โดยตัวอักษรตัวบทมาตรา สองร้อยสี่สิบหก เรียกผู้ป่วยว่าจำเลยไม่ใช่ผู้ต้องขัง โดยความสมเหตุผลนั้นก็ถูกต้องแล้วว่าเมื่อยังไม่ขังก็ต้องไม่นับเวลาคุมขัง การตีความไม่ใช่มาตรา สองร้อยสี่สิบหก จึงไปได้สวยมาก แล้วยิ่งพิจารณาถึงผลปฏิบัติว่าถ้าเราให้ศาลต้องอนุมัติการรักษาตัวนอกโรงพยาบาลของผู้ต้องขังทุกกรณีแล้ว ผลปฏิบัติจะโกลาหลมาก เฉพาะงานพิจารณาคดีทุกวันนี้ศาลก็ไม่มีเวลาอยู่แล้ว เมื่อครบถ้วนทั้งความตามตัวอักษร เจตนารมณ์ และผลปฏิบัติที่รับได้เช่นนี้ ผมจึงยอมรับครับว่า คดีชั้น สิบสี่ ต้องใช้มาตรา ห้าสิบห้า ในพรบราชทัณฑ์ ศาลจึงต้องไต่สวนว่าทักษิณป่วยต้องนอนโรงพยาบาลจริงหรือไม่ ปัญหาที่สอง ผู้ต้องขังป่วยแค่ไหนถึงให้ไปนอนโรงพยาบาลได้ ถาม เห็นนายกอุ๊งอิ๊งยืนยันว่าพ่อป่วยมีผ่าตัดด้วย ตอบ พี่ผมเป็นหมอกระดูก เขาบอกว่าเรื่องเอ็นหัวไหล่เปื่อยแล้วผ่าตัดนั้น ผ่าเสร็จนอนสามวันก็กลับคุกได้แล้วครับ เรื่องผู้ต้องขังป่วยนั้น ป่วยได้ทุกคนอยู่แล้ว ตั้งแต่ปวดฟันไปจนถึงมะเร็ง ถ้าอาการกำเริบจำต้องไปรักษานอกเรือนจำก็ต้องส่งให้เขาไป แต่ต้องไปอยู่นอกเรือนจำเท่าที่จำเป็นต่อการรักษาพยาบาลเท่านั้น ถูเลาแล้วก็ต้องกลับมาติดคุกต่อ ถาม ถ้าเป็นโรคหัวใจเต้นไม่ปกติ แล้วเขาขอไปนอนโรงพยาบาลให้หมอเฝ้าระวัง เพื่อให้อุ่นใจเท่านั้น โดยขอออกค่ารักษาเองด้วย อย่างนี้อนุญาตได้ไหมครับ ตอบ คุณทำผิดติดคุกอยู่นะครับ จะมีเสรีภาพตามที่คิดอย่างนั้นไม่ได้ หมอที่ให้ความเห็นจะต้องถือมาตรฐานทั่วไปว่า ต้องรับคนไข้ไว้รักษาเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ยิ่งเป็นผู้ต้องขังที่รับตัวไว้เมื่อใด ก็นับเป็นเวลาติดคุกด้วยแล้ว ก็ยิ่งต้องชัดเจนว่าป่วยออกอาการจริงๆ ถึงขั้นต้องลงมือรักษาใกล้ชิดแล้วเท่านั้น ถาม ดังนั้นที่นายกยืนยันว่าพ่อป่วยมีผ่าตัดด้วย จึงไม่พอที่จะรับฟังได้สินะครับ ตอบ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าป่วยอะไร รักษากันอย่างไรถึงนอนโรงพยาบาลหกเดือน ถ้าแค่เอ็นไหล่เปื่อยแล้วผ่าตัด เอาไปห้าวันก็พอแล้ว ถาม ความสมเหตุผลตรงนี้ใครเป็นคนตัดสิน ตอบ หมอโรงพยาบาลตำรวจต้องยืนยันและอธิบายมายังผบ.เรือนจำให้ชัดเจนก่อน และอำนาจชี้ขาดอยู่ที่ผบ.เรือนจำซึ่งอาจไม่เห็นด้วยก็ได้ ซึ่งในคดีชั้นสิบสี่นี้เรายังไม่รู้เลยว่ามีการตรวจและลงความเห็นกันอย่างไรหรือไม่ อาจมีหรือไม่มีก็ได้ อาจเป็นความเห็นที่สมเหตุผลได้มาตรฐาน หรือไม่สุจริตบกพร่องก็ได้ทั้งนั้น ถาม ถ้าประเด็นเป็นอย่างนี้ ความเห็นของแพทยสภาที่ระบุว่ามีการให้ความเห็นทางการแพทย์ที่บกพร่องจึงสำคัญในทางคดีมากๆ ตอบ แน่นอนครับ ศาลที่ไต่สวนท่านต้องเชิญให้อนุกรรมการแพทยสภา ให้มาอธิบายแน่ๆ ซ้ำด้วยปากคำคนไปเยี่ยมที่ว่าทักษิณแข็งแรงดี ดูทีวี เลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงด้วย ได้ปากคำเพียงเท่านี้ก็พอจะเห็นจุดจบของคดีแล้วล่ะครับ ปัญหาที่สาม อำนาจศาลที่จะออกหมายขังใหม่ ถาม เห็นมีหลายท่านเห็นว่าศาลยุติธรรมไม่น่าจะมีอำนาจมาแทรกแซงตรวจสอบงานบริหารโทษของฝ่ายบริหารนะครับ ศาลปกครองก็มีอยู่แล้วด้วย ตอบ งานราชทัณฑ์นี่ไม่ใช่งานปกครองสั่งการชาวบ้านตามกฎหมายโน้นกฎหมายนี้อะไรนะครับ เป็นงานในกระบวนการยุติธรรมที่ราชทัณฑ์ต้องบริหารโทษไปตามหมายจำคุกของศาลอาญาตามกรอบอำนาจที่กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้น ถาม หมายศาลบอกให้จำคุกหนึ่งปี แล้วราชทัณฑ์กลับส่งไปนอนโรงพยาบาลหกเดือน พักโทษอีกหกเดือน อย่างนี้ไม่ถือว่าขัดหมายศาลหรือครับ ตอบ อำนาจศาลเป็นอำนาจตามกฎหมายขัดกับกฎหมายไม่ได้ หมายศาลบอกให้ขังหนึ่งปี กฎหมายราชทัณฑ์บอกว่าการรักษาตัวนอนโรงพยาบาลถือเป็นการคุมขังด้วย ศาลก็ต้องนับตามนั้น แต่ทั้งนี้ต้องหมายจำกัดแต่เฉพาะการส่งตัวไปนอนโดยชอบตามกฎหมายเท่านั้น ถ้าศาลเห็นว่าเป็นป่วยทิพย์ที่ส่งผู้ต้องขังไปผ่าไหล่และนอนดู Netflix หกเดือน อย่างนี้ก็นับเป็นเวลาคุมขังตามมาตรา ห้าสิบห้า แห่งกฎหมายราชทัณฑ์ไม่ได้ กรณีต้องถือว่าทักษิณยังติดคุกตามหมายศาลไม่ครบ ศาลจึงสั่งออกหมายจำคุกใหม่อีกหนึ่งฉบับในที่สุด ถาม ฟังดูก็ไม่ใช่เรื่องศาลไปแทรกแซงอำนาจบริหารที่ตรงไหนนะครับ ตอบ มันเป็นอำนาจในตัวของศาลอยู่แล้ว ว่าหมายจำคุกของศาลต้องไม่ใช่กระดาษชำระ ถ้าคดีชั้นสิบสี่เดินมาทางนี้ กรณีก็จะเป็นแบบอย่างต่อไปว่าราชทัณฑ์จะทำงานมั่วๆไม่ได้ ถ้าทำนอกกฎหมายและศาลเห็นสมควร โดยมีคนร้องหรือศาลเห็นเองก็ตามศาลย่อมมีอำนาจไต่สวนและสั่งบังคับคดีเสียใหม่ได้ เรื่องนี้ฝ่ายบริหารเสียอีกที่ควรแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงให้ราชทัณฑ์มีหน้าที่รายงานศาลทั้งการรักษาตัวนอกเรือนจำและการพักโทษหรือการควบคุมนอกเรือนจำให้ศาลทราบด้วยทุกครั้งไป ราชการราชทัณฑ์จะน่าไว้ใจกว่านี้มาก ปัญหาที่สี่ความบานปลายของคดีชั้นสิบสี่ ถามถ้าลงเอยในที่สุดว่าทักษิณป่วยทิพย์และจะมีคดีอาญาอะไรติดพันอีกบ้างครับ เห็นบางคนบอกว่าทักษิณจะมีความผิดต่อการยุติธรรมฐานหลบหนีที่คุมขังตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยหรือครับผบ.เรือนจำก็โดนมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดฐานช่วยเหลือให้หลบหนีด้วย ตอบ ไปทางนั้นยากอยู่นะครับ น่าจะเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่มากกว่าทั้งราชทัณฑ์ยุติธรรมและแพทย์ ต้องไปต่อสู้ในปปช.ต่อไป ส่วนทักษิณรู้เห็นด้วยแต่ไม่ใช่เจ้าพนักงานน่าจะโดนฐานสนับสนุน ถาม แล้วตัวลูกสาวที่เป็นนายกล่ะครับ ตอบ ที่เขาเคยบอกนักข่าวว่าให้ไปถามพ่อนั้นก็ปลอดภัยแล้วแต่มาวันนี้มายืนยันว่าพ่อป่วยจริงทั้งที่ไม่จริงนี่ก็ถือว่าถลำตัวเข้าไปแล้วครับ ภายหน้าอาจจะมีคนลากเข้าไปให้ผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ได้ว่าเป็นนายกแล้วรู้ว่าราชทัณฑ์ทำผิดก็กลับละเว้นไม่สั่งการให้แก้ไขหรือทราบว่าไม่ยอมส่งเวชระเบียนให้ปปช.ก็นิ่งเฉยเสียอย่างนี้ต้องโดนหนึ่งห้าเจ็ดด้วยก็ได้ ถาม เรื่องแปรยติตัดงบประมาณผูกพันกว่า สามหมื่น ล้านไปโปะแจกเงินดิจิทัลไปจนถึงข้อหาเป็นคนนอกครอบงำพรรคต้องยุบพรรคสองคดีนี้จะบานปลายตามไปด้วยหรือไม่ ตอบ ตอบไม่ได้ครับ เราละเว้นถูกผิดกันมานานจนการเมืองเละเทะไปหมดแล้วปัญหาบ้านเมืองก็ถูกทอดทิ้ง คนนอกเขาก็ไม่เชื่อถือ จวนจะถูกลดเครดิตอยู่รำร่อ เขาลดจริงเมื่อใดก็จะไม่มีใครเขาให้กู้หรือมาลงทุนอีกแล้ว พฤษภานี้ถ้าตั้งหลักไม่ได้แล้วทรุดลงไปอีกทั้งการเมืองและเศรษฐกิจ จนผู้คนแห่มาถอนเงินสดกันหมด ถึงจุดนั้นก็ฉิบหายแน่นอนเจ็บยาวเลยครับ เราทุกฝ่ายต้องอย่าให้ทรุดไปถึงจุดนั้นเด็ดขาด